สวัสดีค่ะ ตำหนักปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาขอต้อนรับสู่คลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม เดือนแห่งความรักกับหมออ้อย นักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์แห่งดวงดาว ไพ่ป๊อกไพ่ยิปซีลายมือเจ็ดตัวเก้าฐาน ยามอัตการเลขศาสตร์โหราศาสตร์ไทยมหาทักษา การออกฤกษ์โหรทายหนู เปลี่ยนเบอร์มงคลเปลี่ยนชื่อสกุล พิธีอัญเชิญปู่พญานาคเปิดเน่เปิดทรัพย์รับโชค แก้เคล็ดเสริมดวงชะตา บูชาดวงพิชัยสงครามสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี Line punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ติดตามคลิป สิบสอง ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา ช่องทาง TikTok ทาง Facebook ชมได้ สาม ช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมไลฟ์สดหมออ้อย ดูดวงชะตาฟรีช่วง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น โปรดติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตาม เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก หมออ้อยขออวยพรอำนวยอวยชัยให้กับทุกคู่ทุกคนที่มีความรัก ขอให้ครองคู่อยู่ด้วยกันด้วยความสุข ความเข้าอกเข้าใจ แฮปปี้สุดๆในเดือนนี้ สมหวังสำเร็จราบรื่น มีความสุขทุกผู้ทุกคนเทิน สวัสดีค่ะ ราศีเมษ คลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันยี่สิบสาม เดือนแห่งความรัก ราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เริ่มต้นเดือนดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกุม ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีเมน ดาวนี้ก็เรียกเป็นดาวสามสหาย เดินคู่ไปด้วยกันดาวอาทิตย์เดินหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ ดาวพุธดาวศุกร์ก็เดินแซงเดินถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลังไปตามดวงชะตาวงโคจร ดวงชะตาชาวราศีเมษ ดาวอาทิตย์วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ อยู่ที่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์หมายถึงดีที่หนึ่งเลยค่ะ ราศีเมษเป็นราศีประเภทปัสสาวราศี เป็นราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นสัตว์สี่เท้า ปัสสาวะทักษะต้ององค์เกณฑ์ ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยาเห็นไหมคะพูดง่ายๆก็คือจะดีในเรื่องการงานนะคะชาวลัคนาราศีเมษจะมีหน้าที่การงานที่ดีมากเลยค่ะในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้เริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์จับงานได้เป็นชิ้นเป็นอันได้งานชิ้นใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ๆสำเร็จสมหวังตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาเลยค่ะ ดวงดาวการงานนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะคะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆผู้ที่เป็นหัวหน้ากิจการงานต้องเอาใจลูกน้องด้วยนะคะลูกน้องบริวารทำงานให้เราให้ผลประโยชน์กับเราต้องเอาอกเอาใจใส่เขาหน่อยจะนำลาภผลมาสู่ท่านทำให้เราประสบผลสำเร็จในด้านการงานไปด้วยกันเหนื่อยบ้างแต่ก็เกิดประโยชน์เกิดขึ้นตามลำดับ การเงิน ดาวอังคารอยู่ในเรือนกระดุมพระพบการเงินสิบเจ็ดมกราคมบริวารอายุเดชศรีนะคะมาครบเลยค่ะมีโอกาสมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีเมษดาวศุกร์ดาวการเงินเข้าสู่ภพวินาศเสียหายหลบซ่อนหน่อยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเงินได้เงินมานี่ไม่คิดอยากจะใช้จ่ายเลยนะคะชาวเมษเก็บอย่างเดียวค่ะก็เป็นช่วงจังหวะของดวงดาวก็เลยคิดอยากที่จะเก็บเงินได้มหาอุดตำแหน่งดีเงินเยอะไม่อยากใช้เงินหรืออาจนำเงินไปลงทุนระยะยาวเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนวินาศตกตำแหน่งเกษตรตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมเดินถอยหลังหยุดนิ่งเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องหยุดนิ่งจริงๆเลยนะคะต้องคิดต้องอ่านต้องหยุดนิ่งหยุดในเรือนการเงินซะด้วยเพราะฉะนั้นดาวราหูทับลัคนา ดาวราหูทับลัคนาได้มหัทโนโรคโรคเศรษฐีโรคผู้มีทรัพย์เป็นจังหวะดีวางแผนเลยนะคะหงุดหงิดมากเลยช่วงนี้อย่าหงุดหงิดนะคะ หยุดคิดได้หยุดทำหยุดวางแผนหยุดทำอะไรได้คือช่วงจังหวะที่ให้นิ่งๆอะค่ะดูทิศทางลมดูเข็มทิศแนวทางไปก่อนแล้วค่อยลงมือทำนะคะการเงินของท่านจะสะพัดแน่นอนสำหรับความรักชาวลัคนาราศีเมษความรักนะคะสำหรับคนโสดคบกันไปก่อนค่ะดูใจกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งผีพรามตัดสินใจนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคนโสดนะคะถ้าหากตัดสินใจไปแล้วจะพลาดได้ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับคนโสดสำหรับคนมีคู่ให้ระวังค่ะรถไฟชนกันไม่ใช่รถไฟมันชนกันมันอยู่ขับอยู่บนรางรถไฟมันไม่ชนหรอกค่ะเปรียบเทียบนะคะให้ระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะหลบหลีกให้ดีรถไฟชนกันสำหรับคนที่ มีคู่นะคะจะลงหลักปักฐานสิบสองปีมีครั้งเดียวดาวพฤหัสบดีต้องจัดการบริหารให้ดีนะคะก่อนที่จะลงมือคนไหนที่เป็นคู่จริงคู่แท้เป็นชื่อไอ้คนจริงเสียงจริงอะไรอย่างนี้นะคะต้องดูรอบคอบเลยนะคะหลบหลบซ่อนซ่อนไม่ได้นะคะไอ้คนที่หลบหลบซ่อนซ่อนออกมาเปิดตัวและต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะวางแผนให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่คนนี้เอาชัวร์แล้วนะคะจะต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงแต่ปรากฏว่าคนที่แอบซ่อนอยู่โผล่เข้ามานะคะรถไฟชนกันปัญหาก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหมอขอเตือนนะคะสุขภาพค่ะดาวอังคารหยุดนิ่งนะคะมีความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากนะคะกับดาวราศีเมษคือหมดแรงอะค่ะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะหมดแรงเลยชอบคิดมากกว่าทำอึมครึมอึดบอกไม่ถูกเลยค่ะสุขภาพจะแย่ลงด้วยนะคะเพราะดาวมฤตยูยังเล็งอยู่ต้องระวังสุขภาพไปด้วยระวังแบบมาอย่างฉับพลันและก็ปุบปุบปับปับเกิดขึ้นไม่รู้เป็นอะไรเกี่ยวกับโรคจะโรคของคนที่เกิดชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ